Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
คุยกับทูต รายการที่จะพาคุณไปรู้จักงาน ชีวิต และเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ของทูตไทยในต่างแดน ร่วมเล่าสู่กันฟังโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยกับทูตโดยผมทรงกลดบางยี่ขันนะครับ รายการนี้ The Cloud ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ ชวนท่านเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำการอยู่ทั่วโลกมาพูดคุยกันถึงเรื่องของชีวิตนักการทูต แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นท่านที่พิเศษกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าท่านมีตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่นะครับ แต่ว่าท่านกำลังจะไปรับตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตในเร็วๆนี้แล้วนะครับ ทีนี้บางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกงสุลใหญ่กับทูตมันต่างกันยังไง เดี๋ยวนี้ท่านจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม สวัสดีครับ คุณอภิรัตน์สุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุง ท่านกงสุลใหญ่ณสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณทรงกรดครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับผม ก็ก่อนอื่นเลยฮะผมว่าหลายๆคนคงสงสัยมากว่าตำแหน่งกงสุลใหญ่เนี่ยเอ๊ะเป็นทูตหรือไม่ได้เป็นทูตและตำแหน่งนี้มันเป็นอะไรกันแน่ตำแหน่งนี้ต่างจากท่านทูตยังไงครับผม
ครับ ก็เล่าได้ง่ายๆนะฮะราชการฝ่ายกงสุลกับราชการฝ่ายการทูตเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่นิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีส่วนร่วม แล้วก็ผู้ปฏิบัติก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันในบางประเทศเนี่ยเขาจะใช้ข้าราชการกงสุลที่แยกแล้วก็ใช้ข้าราชการการทูตอีกฝ่ายหนึ่งแยกแต่ในเมืองไทยเราเนี่ยข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศก็เป็น ได้ทั้งทำงานด้านกงสุลและด้านการทูตผมเองก็เคย ผมเป็น กงสุลใหญ่แล้วเขาก็จะให้ผมไปเป็นนักการทูตนะฮะก็อยู่ในคนเดียวกันเราไม่ได้แยกนะครับแต่ว่าเราในเรื่องของระหว่างประเทศเนี่ยมัน อยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศคนละตัวกันคืออนุสัญญากรุงเวียนนาปีคริสตศักราช 1961 ว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตอันหนึ่งและอนุสัญญากรุงเวียนนาเหมือนกัน ปี 1963 ว่าด้วยความสัมพันธ์ทางกงสุลอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นระเบียบระหว่างประเทศหรือกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นพื้นฐานของงานสองด้านซึ่งคล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันอันนี้ต่างกันยังไง พูดง่ายๆงานด้านการทูตหรืองานของสถานทูตเนี่ยก็เหมือนกับเป็นผู้แทนทางการของรัฐบาลของประเทศประเทศหนึ่งในการไปดำเนินความสัมพันธ์กับประเทศมิตรประเทศในระดับรัฐบาลของอีกประเทศหนึ่ง
ครับ
นะครับส่วนงานของสถานกงสุลพูดง่ายๆก็คือเป็นงานแต่การที่รัฐบาลของประเทศหนึ่งส่งผู้แทนของตัวเองออกไปดูแลคนชาติตัวเองและผลประโยชน์ของตัวเอง ที่อยู่ไปอยู่ในอีกประเทศหนึ่ง
อืมครับ
ก็ต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะครับ
เหมือนจะดูเป็นงานดูแลประชาชนซะเยอะหน่อย
ใช่เป็นงานที่ดูแลคนของตัวเองและผลประโยชน์ของตัวเองในอีกประเทศส่วน
ครับ
ของสถานทูตเขาเนี่ยก็จะเป็นงานที่ดูแลความสัมพันธ์ระหว่าง รัฐบาลของตัวเองกับรัฐบาลมิตรประเทศผู้รับนะครับ ทีนี้พอสถานทูตเป็นที่ตั้งของท่านเอกอัครราชทูตนะครับเป็นที่ทำงานของท่านทูตซึ่งเป็น ผู้แทนของรัฐบาลสมมติผู้แทนไทยไปประจำอยู่ในประเทศนั้นไปติดต่อกับรัฐบาลเวียดนามนะครับหรือแล้วก็โดยธรรมเนียมปฏิบัติก็ถือว่าเป็นผู้แทนขององค์พระประมุขไปประจำอยู่กับประมุขของอีกชาติหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสถานทูตในแต่ละประเทศจะมีที่อื่นไม่ได้ต้องมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นคือที่เมืองหลวง
ครับ
นะฮะมีในกรณีของเวียดนามเนี่ยก็มีอยู่ได้ที่กรุงฮานอยที่เดียวนะครับส่วนสถานกงสุลใหญ่สถานกงสุลหรือสถานกงสุลใหญ่เนี่ยก็ สามารถจะมีแล้วแต่รัฐบาลสองฝ่ายตกลงกันรัฐบาลไทยอาจจะเห็นว่าในประเทศนั้นมีตรงไหนเมืองไหนที่มีผลประโยชน์ของไทยมีบริษัทไทยมีคนไทยไปอยู่มากที่จำเป็นต้องมาดูแลก็สามารถจะขอเจรจากับประเทศเจ้าบ้านของเจ้าของบ้านเขาเนี่ยขอเปิดในบ้านเขาได้อย่างของเราก็ที่นี่ก็อยู่ที่ฮานอย เป็นสถานทูตแล้วก็ที่ผมทำงานอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้ทางใต้นี่เป็นสถานกงสุลนะครับในเมืองไทยเวียดนามก็เหมือนกันเขาก็มีสถานทูตเวียดนามอยู่ที่ถนนวิทยุแล้วเขาก็เจรจาแล้วก็เราก็ยอมให้เขาตั้งสถานทูตเวียดนามสถานกงสุลใหญ่เวียดนามที่ขอนแก่นแต่ว่าจริงๆแล้วว่าไปแล้วเนี่ย งานมันซ้อนกันอย่างที่ว่าเพราะว่าในสถานทูตเองก็จะมีฝ่ายกงสุลดูแลคนไทยอยู่ด้วยเดินเข้าไปในฝ่ายกงสุลของสถานทูตก็ทำได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นการอธิบายคร่าวๆ
ครับผมเอาละครับทีนี้พอพูดถึงว่าวันนี้เราจะมาคุยกับนักการทูตที่ประจำการอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับสิ่งหนึ่งที่พอคนไทยได้ฟังชื่อประเทศนี้ขึ้นมาปั๊บก็จะมีความคิดเห็นหลายๆอย่างอย่างหนึ่งที่ช่วงนี้พูดกันบ่อยเหลือเกินก็คือว่าเอ๊ะเวียดนามเนี่ยเป็นคู่แข่งของไทยหรือเปล่านะเรากำลังแข่งกันอยู่หรือเปล่านะ
ครับ ครับ อืม
แต่บางคนก็บอกว่าไม่น่านะเพราะเวียดนามเขาคิดว่าเขาแซงไทยไปแล้วนะครับเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับคำถามก็คือว่าแล้วมุมมองของนักการทูตนะครับไทยกับเวียดนามเนี่ยตกลงว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันหรือว่าเป็นคู่แข่งกันครับ
อืม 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 ครับ ผมคิดว่าขอบคุณก็คุณทรงกลดปัญหานี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากแล้วก็อาจจะต้องตั้งท่าตอบดีๆนิดนึงผมคิดว่านะฮะ มันมีสองด้านต้องจำเป็นต้องยอมรับความจริงก็คือว่าเวียดนามเนี่ยเป็นมิตรเป็นหุ้นส่วนเราเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับไทยเราสถาปนาความสัมพันธ์ไทยเวียดนามในระดับหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เมื่อปี 2013 แล้วต่อมา 2019 คือ 2562 เนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นยกระดับขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งเราเห็นว่ามีความร่วมมือกันที่เราสามารถร่วมมือกันได้จริง แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ตระหนักโดยข้อเท็จจริงว่าเราก็มี ความเป็นจริงว่าเราเป็นคู่แข่งกันในบางด้านอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าเราแข่งกันแบบเป็นมิตรนะฮะแข่งกันแบบที่ว่าเราก็ไม่ได้ฟาดฟันกันเอาเป็นเอาตายแล้วก็
อืม
เราก็ เป็นนักกีฬาก็คือขอให้คนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเก่งกว่าก็ชนะไปก็แล้วกันนะฮะอันนั้นก็เป็นอะไรที่แข่งขันกันได้ร่วมมือกันได้ด้วยสิ่งที่คุณทรงกรดพูดเมื่อกี้อันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าได้ผ่านเลยไปแล้วถ้าสมมุติว่าสัก 30-40 ปีก่อนในยุคสมัยสงครามเย็นจริงในข้อหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่แค่คู่แข่งมันเลยจากคู่แข่งไปเป็นเกือบจะเรียกได้ว่าศัตรูก็ว่าได้ในขณะนั้นจริงๆนะฮะแต่ผมเชื่อว่า
ครับ
นี่เราคบกันมานะครับพอดีปีนี้เป็นปี 45 ปีของการ สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างรัฐบาลกรุงฮานอยที่รัฐบาลเวียดนามปัจจุบันกับเรากับสหราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ โลกของ สงครามเย็นการแบ่งขั้วอำนาจการแบ่งค่ายอุดมการณ์เนี่ยมันเลือนลางไปแล้วเราร่วมมือกันมากกว่าตั้งแต่สมัยท่านนายกชาติชายท่านเปลี่ยนสนามรบเป็นตลาดการค้าแล้วเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดถึงเราจะแข่งกันก็แข่งกันด้วยความเป็นมิตรแล้วเราก็มีด้านที่ร่วมกันแล้วก็เป็นมิตร ร่วมมือกันได้อีกหลายด้านด้วยนะครับ ทำไมเราถึง อยู่ในฐานะที่เผอิญโดยข้อเท็จจริงเหมือนแข่งกันก็เพราะว่าบางอย่างหลายๆอย่างเนี่ย เราทำอะไรคล้ายๆกันออกไปสู่โลก เราเป็นสิ่งที่เราเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการท่องเที่ยวมากจนกระทั่งเวียดนามเขาอยากจะเรียนจากเรานะฮะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวก่อนโควิดเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญกับเศรษฐกิจไทยมากแล้วก็เวียดนามก็รู้ว่าเราทำได้ดีมากก็อยากจะเรียนจากเราเพราะว่าเขาก็อยากจะเซลล์อยากจะชูภาพการท่องเที่ยวของเขาขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เรามีสภาพภูมิอากาศดินฟ้าอากาศแบบเขตร้อนปลูกข้าวปลูก ผลไม้เมืองร้อนปลูกพืชผักอะไรต่างๆนานาทำเกษตรเยอะนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเขาก็คล้ายกับเราเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะคล้ายแข่งก็แข่งกันบ้างนะฮะ ข้าวไทยก็เป็นข้าวที่มีชื่อเสียงแต่ว่าตอนหลังข้าวเวียดนามเนี่ยเขาก็ไปได้รางวัลระดับโลกมาแล้ว2ปีแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราเชื่อในเรื่องของโลกของการ แข่งขันเสรีก็คือใครเก่งก็ต้องอยู่ให้ได้เราก็ต้องพัฒนาหนีเขาขึ้นไปนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ แข่งกันได้โดยที่ไม่ต้องเกลียดกันไม่ต้องโกรธกันอย่างเป็นเพื่อนกันแต่ก็สามารถเตะบอลด้วยกัน เป็นคู่แข่งขันได้นะครับเรื่องนี้ผมขอเรียน คุณทรงกฎว่าผมเผอิญเคยมีโอกาสเมื่อปี สักประมาณเกือบ2ปีมาแล้วนะฮะปีกว่าๆมาแล้วเนี่ยพบกับท่าน
ครับ
ประธานาธิบดีเหงียนซวนฟุกบนเครื่องบินขณะนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีเหงียนซวนฟุกเป็นเครื่องบินแต่ตอนนี้ท่านได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีเรียบร้อยแล้วนะครับว่าผมก็นั่งเครื่องบินลำเดียวกับท่านกลับมาจากจังหวัดกาเมา
ครับ
มาที่นครโฮจิมินห์เผอิญท่านไปงานซึ่งเขาเชิญกงสุลใหญ่ ต่างชาติกงสุลใหญ่ไทยไปด้วยผมก็ไปแล้วก็พอเสร็จงานท่านก็ขึ้นเครื่องกลับเผอิญเครื่องเดียวกันผมก็ไปกราบสวัสดีท่านบอกว่าผมเป็นกงสุลใหญ่ไทยท่านก็บอกว่าโอ้ประเทศไทยไทยลานไทยลานไทยลานน้อยเราเป็นเพื่อนเราร่วมมือกันได้เยอะมากPrime Minister ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เพื่อนฉันสนิทกันมากเลยสนิทไปถึงครอบครัวด้วยเราสามารถที่จะร่วมมือแล้ว ได้หลายๆเรื่องมากเลยเวียดนามไทยลานเนี่ยนะยกเว้นเรื่องเดียวเท่านั้นที่เราจะต้องแข่งกันให้รู้เป็นเอาตายไปข้างหนึ่งคือฟุตบอลแล้วท่านก็หัวเราะใหญ่เลย
<laughs> ครับ
แล้วท่านก็หัวเราะใหญ่เลยผมก็เลยถือโอกาสแสดงความยินดีกับท่านเพราะว่าวันที่เราขึ้นเครื่องบินกลับมานั้นนะเป็นวันที่เวียดนามเพิ่งจะได้แชมป์เอเชียนเกมพอดีปี62มั้งครับคิดว่านะครับ
ครับผม
ก็นี่แหละก็คือระดับผู้ใหญ่ก็รู้ว่าเราร่วมมือกันได้เยอะแต่เรื่องที่แข่งก็แข่งกันไปแต่แข่งด้วยความเป็นมิตรด้วยน้ำใจที่กีฬาไม่เป็นไร
ครับผมทีนี้ พอท่านเป็นนักการทูตนะครับคงต้องทำงานประสานกับภาครัฐของที่นู่นอยู่บ้างนะครับผมทีนี้เท่าที่เราทราบกันคือว่าเวียดนามเนี่ยมีระบบพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะก็เลยอยากจะถามว่าเอ๊ะการทำงานกับรัฐบาลที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่เวียดนามเนี่ยมีสไตล์การทำงานที่แตกต่างจากประเทศอื่นยังไงบ้างครับผม
ครับ ผมคิดว่าในโลกหลังกำแพงเบอร์ลิน สลายสหภาพโซเวียตล่มสลายไปแล้วด้วยซ้ำไปท่านเจิ้งเสี่ยวผิงเปลี่ยน ปฏิรูปเมืองจีนอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าลักษณะความเข้มข้นสงครามเย็นก็จบแล้วด้วยลักษณะความเข้มข้นของอุดมการณ์เนี่ยผมเชื่อว่าลด
ครับ
ลงมากประเทศสังคมนิยม ที่เหลืออยู่ในโลกก็มีเหลืออยู่ไม่มากนักนะครับก็ต้องปรับตัวไปพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะที่จะมีความเป็นสังคมนิยมจ๋าเนี่ยก็อาจจะลดลงจริงแต่ไม่หมดครับยังมีอยู่จริงๆตามที่คุณทรงกลดตั้งข้อสังเกตนั้นจริงเขายังมีลักษณะพิเศษของการที่เป็นประเทศสังคมนิยมอยู่นะฮะ แต่ว่า ตอนที่โซเวียตยังอยู่เนี่ยเขามีเปเรสตรอยกานะฮะเขามี การปฏิรูปเปิดประเทศใหม่นะฮะ
ครับ
เวียดนามก็มีของเขาเหมือนกันเรียกว่าโดยเหมื่อยนะฮะโดยเหมื่อยก็คือการปฏิรูปเปิดประเทศก็เปิดมาตั้งนานแล้วเปิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช1986 พ.ศ. 2529 โน่นนะเขาเรียกว่าเขาปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ว่าจะเปิดประเทศจะโดยเหมื่อยจะปฏิรูปยังไงก็แล้วแต่บางอย่างก็ยังเหลืออยู่เช่น
ครับ
ไม่ว่าจะปฏิรูปยังไงก็ตามแต่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามยังอยู่ และยังคงดำรงบทบาทนำ ในระบบของเขาอยู่ทุกด้านชี้นำรัฐบาลอยู่นะครับรวมทั้งชี้นำรัฐบาลในเรื่องของการต่างประเทศและการทูตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในบ้านเขาเรามาทำงานที่นี่เราก็ต้องเข้าใจระบบเขาถ้าเราจะสานสัมพันธ์กับผู้บริหารเวียดนามภาครัฐบาลเราต้องไม่สามารถที่จะละเลยได้เลยเราต้องไปจับมือกับผู้ใหญ่ทางพรรคด้วยนอกจากผู้ใหญ่ทางภาครัฐ ภาครัฐบาลเพราะพรรคนั้นครอบรัฐอยู่ในเวียดนาม
ครับ
แล้วก็เขามีกลไกการจัดตั้งอย่างเข้มแข็งมากอย่างดีทุกระดับตั้งแต่ส่วนกลางของประเทศลงไปถึงจังหวัดลงไปถึงนครเขตแขวงมีกลไกที่เป็น ภาคต่างๆที่พรรคใช้ในการดูแลสังคมเวียดนามในทุกมิตินะฮะที่เป็นองค์การ umbrella อันใหญ่เลยก็เรียกว่าแนวร่วมปฏิรูปแห่งชาติเวียดนามซึ่งเขามีระดับชาติแล้วก็มีย่อยลงไปถึงระดับจังหวัดนครเขตเหมือนกันนะครับในด้านต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่อาจจะไม่เกี่ยวกับประเทศไทยของเราเนี่ยคือพรรคเขาก็มีกลไกช่องทางวิทยาสัมพันธ์ของเขาซึ่งสถานทูตไทยที่กรุงฮานอยพอไปทำความรู้จักกับกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามแล้วที่เป็นระดับรัฐบาลแล้วก็ต้องไป รู้จัก วิเทศสัมพันธ์พรรคด้วยนะฮะเป็นเรื่องที่ เราก็ต้องให้ความสำคัญด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามีก็คือพรรคต่อพรรคเขามีการติดต่อกันโดยตรงนะฮะพรรคคอมมิวนิสต์เผอิญเมืองไทยเราไม่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นจีนกับเวียดนามจีนกับลาวจีนกับคิวบาจีนกับเกาหลีเหนือเนี่ยการช่องทางทางการทูตก็ช่องหนึ่งแต่เขาติดต่อเขาคุยกันตรงด้วยพรรคพี่พรรคน้องเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามก็คุยกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนสามารถคุยกับคิวบาพรรคคอมมิวนิสต์คิวบาได้โดยตรงได้ด้วย
ครับ
ส่วนซึ่งเราไม่ได้มีนะครับส่วนการทำงานอื่นๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแล้วก็คือว่า เขาจะมี ครอบอยู่นะฮะเช่นที่เมืองนี้ที่นครโฮจิมินห์เนี่ยมี ทางนี้เขาเรียกว่าประธานคณะกรรมการประชาชนนคร ออกไปข้างนอกก็เรียกว่าประธานคณะกรรมการประชาชนจังหวัดเท่ากับผู้ว่านั่นเองคือหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขามีเลขาธิการพรรคประจำนครเลขาธิการพรรคประจำจังหวัดอยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าถามว่าเดินมา2คนนะฮะเลขาธิการพรรคของนครโฮจิมินห์กับประธานคณะกรรมการประชาชนหรือท่านผู้ว่านครโฮจิมินห์ใครใหญ่กว่า
ครับ
เลขานะฮะเลขาพรรคใหญ่กว่าเพราะงั้นเราก็ต้องไปสวัสดีนอบน้อมผมไปต่างจังหวัดผมก็พยายามจะ
โอ้
call เท่าที่จะ call ได้แล้วไม่ใช่แค่นั้นตัวประธานที่มานั่งอยู่ท่านใส่หมวกเป็นผู้ว่าเนี่ยประธานคณะกรรมการประชาชนนครหรือจังหวัดแล้วแต่เนี่ยอีกด้านหนึ่งท่านมีตำแหน่งในคนคนเดียวกันเป็นตำแหน่งทางพรรคด้วย
อืม
ส่วนมากมักจะเป็นรองเลขาธิการพรรคประจำจังหวัดนั้นนั่นแหละนครนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโครงสร้างองค์คาพยพที่ครอบกันอยู่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยงานของสถานกงสุลใหญ่เองเราก็เล่นเรื่องของความสัมพันธ์ภาคประชาชนเยอะมากเราก็พยายามจะทำงานกับองค์การประชาชนองค์การเยาวชนองค์การสตรีกลุ่มศาสนาวัดพุทธศาสนานักวิชาการองค์การในแง่ของสาธารณกุศลสาธารณสงเคราะห์สังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้บริจาคโลหิตทั้งหลายแหล่
ครับ
NGO ว่างั้นเถอะเราก็ทำงานกับภาคประชาสังคมค่อนข้างมากแต่ว่าภาคประชาสังคมในระบบที่เป็นอยู่ที่นี่เนี่ยเขาอยู่ภายใต้การชี้นำควบคุมของแนวร่วมปฏิภูมิแห่งชาติเวียดนามหมดเลยแล้วข้างหลังแนวร่วมปฏิภูมิแห่งชาติเวียดนามเขาก็สนิทกันอยู่กับพรรคนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเราก็ต้องทำงานร่วมกับพรรคไปด้วยซึ่งเราก็ยินดีทำนะไม่มีปัญหาอะไรเผอิญว่าผมเคยโพสต์แรกของผมเมื่อปี 1993 2536 ผมไปประจำตำแหน่งตอนนั้นยังเป็นนักการทูตหนุ่มๆออกไปหนแรกเลยผมไปอยู่ที่สถานทูตไทยที่กรุงปักกิ่ง
ครับผม ครับ ครับ
ก็เลยอ๋อมันคล้ายๆกันก็ได้ใช้ประสบการณ์ที่นี่ด้วยก็ระบบคล้ายกันครับ
ครับผมอ่ะเรามาคุยกันถึงเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศกันบ้างดีกว่านะครับผมในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเวียดนามนี่โอ้โหพุ่งทะยานมากขาขึ้นกราฟนี่พุ่งดิ่งดิ่งดิ่งขึ้นเลยนะครับผม ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเวียดนามถึงทำให้เขาทะยานมากในปีที่ผ่านมา แล้วก็จากการทะยานครั้งนี้นะครับ มีโอกาสการค้าและก็การลงทุนอะไรของไทยที่เราสามารถน่าเข้าไป ร่วมงานกับเขาบ้างครับ
พวกเราหมายถึงคนนอกเนี่ยผู้สังเกตการณ์ชาวต่างชาติรวมทั้งนักธุรกิจไทยที่อยู่ที่นี่มานานคร่ำวอดเราก็เคยคุยกันเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ดูว่าทำไมเขาถึงสำเร็จแต่ว่าที่จริงก็ต้องบอกว่าที่เราคุยกันเรื่องนี้มันคือก่อนโควิด -19 นะฮะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจในเวียดนามร้อนแรงจริงๆพุ่งตอนนี้ก็แผ่วลงไปนิดนึงเพราะว่าเขาก็เจอเหมือนเราเจอไอ้สายพันธุ์เดลต้านี่มันทำให้จุกกันไปหมดนะฮะรวมทั้งไทยทั้งเวียดนามด้วยแล้วก็ทำให้การพยากรณ์คาดการณ์ อัตราการเติบโตของเวียดนามต้องลดลงมาหน่อยนึงแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังน่าประทับใจนะฮะแต่ถ้าเกิดเราพูดกันถึงเมื่อปี
ครับ
2562 เมื่อก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆพวกเรา มานั่งดูกันผมคิดว่าเวียดนามเขาเก่ง ในแง่หนึ่งเนี่ย เขา ดูอย่างที่ว่าเมื่อกี้ก็คือว่าเขาก็เป็นระบบการเมืองก็ยังเป็นระบบ คอมมิวนิสต์ระบบสังคมนิยมเนี่ยแต่ระบบเศรษฐกิจเขาค่อนข้างจะเปิดและเป็นทุนนิยมแต่เขาเรียนรู้ทุกอย่างจากคนที่เดินไปข้างหน้าแล้วก็เขาเก็บทุกเม็ดนะฮะแล้วก็ออกแบบระบบเศรษฐกิจนโยบายเศรษฐกิจการเงินการคลังมหภาคอะไรต่างๆนานาของเขาเนี่ยเพื่อจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่คนเดินหน้าไปแล้วไปพลาดไปตก pitfall ตกหลุมตกร่องอะไรให้เขาเห็นเนี่ยเขาเรียนหมดเลยเขาเรียนรู้จากจีนจีนก็มีปัญหาของจีนที่เป็นการทดลองที่น่าสนใจมากสมัยท่านเจิ้งเสี่ยวผิงว่าจะทำยังไงถึงจะมีสิ่งที่สมัยนั้นเรียกว่าระบบสังคมนิยมที่มีลักษณะเฉพาะแบบจีนครึ่งๆสังคมนิยมครึ่งๆทุนนิยม เวียดนามก็ดูแล้วเวียดนามก็ดูด้วยว่าจีนรุ่งยังไงที่จะตามได้และจีนพลาดตรงไหนแล้วเขาจะได้ไม่ทำตามเขาดูไทย เขาดูด้วยว่าต้มยำกุ้งเนี่ยไอ้ไทยที่มันเคยเป็นเสือตัวที่5เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี้ยงขนาดนั้นเขาดูเขาสามารถสงเคราะห์แล้วเขาก็ไม่น่าจะมีออกแบบอะไรของเขาที่ทำให้ไปได้นะครับแล้วก็มีปัจจัยบางอย่างที่ผมคิดว่าเขาเป็นที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
เช่นว่า ในแง่ประชากรเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นจริงอยู่ไม่ว่าจะเกิดโควิดหรือไม่โควิดก็ตามเนี่ย จำนวนประชากรของเขาที่เกือบ100 ล้านนะครับคุณทรงกรดนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่นะฮะก็มีศักยภาพเป็นตลาดในประเทศที่ใหญ่นะครับ2อายุของประชากรเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในวัยแรงงาน
ครับ อืม
ของเราเข้าสู่ aging society ซะแล้วของเขาไม่ของเขายังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะฮะแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวที่มีความกระตือรือร้นที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะคนทางใต้ของประเทศที่ผมอยู่นี่เนี่ยยิ่งกระตือรือร้นค่อนข้างเหนือจะอนุรักษ์นิยมกว่านิดหนึ่งนะครับข้อ3ที่เกี่ยวข้องกับประชากรก็คืออัตราค่าแรงค่อนข้างถูกแต่ว่าอันนี้พวกเราที่จะมาลงทุนก็ต้องระวังว่ามันอาจจะมี
ครับ
hidden cost แฝงอยู่อีกบ้างนะครับข้อ4ก็คือความสามารถในการจับจ่ายอำนาจซื้อของประชากรของเขาเนี่ยโดยเฉพาะช่วงก่อนโควิด
ครับ
-19 เนี่ยรายได้ต่อหัวค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็ ที่น่าชื่นใจก็คือว่าส่วนใหญ่นิยมสินค้าไทยอยู่แล้วเป็นพื้นฐานด้วย อีกอันหนึ่งก็คือว่าระบบของเขาก็คุมได้ดีนะฮะเขาสถานการณ์การเมืองภายในของเขามีเสถียรภาพนิ่งนะฮะการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องแต่อันนี้ก็ต้องแอบกระซิบพวกเรากันเองเหมือนกันว่าข้อท้าทายก็คือว่าแม้ว่า ไม่ได้มีความปั่นป่วนผันผวนทางการเมืองนะฮะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพ รัฐบาลก็ค่อยๆเดินอยากจะผลักดันอะไรก็ผลักได้เนี่ยแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายระเบียบแนวปฏิบัติข้อกำหนดของทางการที่ใช้กับนักธุรกิจนักลงทุนต่างชาติบางครั้งเนี่ยก็มีความไม่ชัดเจนมีความตีความต่างกันไปเองด้วยในหน่วยราชการเวียดนาม2หน่วยแล้วคนที่ซวยคือเรานะฮะเพราะฉะนั้นนักธุรกิจต่างชาติรวมทั้งไทยที่จะมาทำธุรกิจในเวียดนามต้องติดตามศึกษาการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายและของระเบียบของเวียดนามให้ดีด้วยแต่ว่าความวุ่นวายทางการเมืองประเภทผันผวนต่างๆอันนั้นเนี่ยมักไม่ค่อยเกิดอันนั้นก็เป็นข้อดีในแง่เสถียรภาพทางการเมืองนะครับอีกการหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่
<laughs> ครับ
เป็นข้อแข็งทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ได้เจริญพรวดๆอย่างนี้ได้ก็คือเขาเซ็น
ครับ
FTA ความตกลงการค้าเสรีเยอะมากนะครับเราทำเขาเห็นเราก็ทำแต่ทำไม่ได้เท่าเขาเขาเซ็นไปแล้วประมาณกับประเทศคู่ค้าก็มีกับภูมิภาคอย่างเซ็นกับ EU หรือเข้าร่วมอาเซียนอะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะรวมกันแล้วขณะนี้เนี่ยมีผลใช้บังคับแล้ว14ฉบับแล้วก็ลงนามไปแล้วแล้วยังไม่มีผลอีก1ฉบับคือ RCEP นะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างเจรจา2ฉบับไอ้14บวก1บวก2 17ฉบับเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ในตลาดโลกอย่างกว้างขวางมากนะฮะ EU เขาก็มีแล้วอังกฤษแตกไปเป็น Brexit เขาก็ไปเซ็นแล้ว สหรัฐก็มีกับเวียดนามแล้วเพราะฉะนั้น ธุรกิจต่างชาติหรือธุรกิจของเขาเองที่ลงทุนอยู่แล้วในเวียดนามผลิตและสามารถจะส่งสินค้าออกไปอย่างประเทศคู่ค้าสำคัญสำคัญในโลกและได้รับสิทธิประโยชน์ตาม FTA ได้เยอะมากนะครับแล้วก็เขาสามารถจะดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI Foreign Direct Investment ได้จำนวนมากนะฮะ9เดือนแรกของปีนี้นะฮะปีที่มีโควิดแล้วเนี่ย FDI มาลงในช่วง9เดือนแรกเนี่ย 20,000 ล้าน US ดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น
อื ม
4.4% เมื่อเทียบกับ9เดือนแรกของปีที่แล้วนะฮะนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากแล้วก็เราก็มีส่วนหน่อยหนึ่งในความเจริญเติบโตของเขาเพราะว่าเราเป็นประเทศที่มาลงทุนในเวียดนามเป็นแหล่ง FDI ของเขามากเป็นระดับที่9ในปีที่แล้ว
ครับผม
ประเทศไทยเป็นนักลงทุนรายใหญ่ติดระดับท็อป 10 ของเวียดนามที่นี่นะครับแล้วก็เขาก็มีทั้ง ประชากรที่เป็นชาวเวียดนามโพ้นทะเลเป็น Vietnamese American Vietnamese French Vietnamese Australian ที่สนับสนุนเขารักชาติของเขาเขาไปอยู่ที่เมืองฝรั่งไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ก็ยังสนับสนุนเข้ามาในระบบเศรษฐกิจของเขานะฮะแล้วก็ ความที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวกระตือรือร้นสนใจกระแสโลกเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้เวียดนามเนี่ยมีสตาร์ทอัพยูนิคอร์นแล้ว2ราย นะครับผมไม่แน่ใจว่ายูนิคอร์นของเราเมืองไทยมีแล้วหรือยังนะฮะแต่ยูนิคอร์นสตาร์ทอัพของเวียดนามมีแล้ว2รายเช่น VNG คือ Zalo Zalo นี่ก็เหมือน WhatsApp เนี่ยแต่เป็นของเวียดนาม Zalo App แล้วก็ VNPay VNPay นี่ก็เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆเป็นฟินเทคซึ่งใน VNPay นี่มีผู้บริหารคนไทยทำงานกับเวียดนามอยู่ด้วยซึ่งแสดงให้เห็นถึง potential แล้วก็ potential ที่ยังไม่ได้ถูก tap ด้วยซ้ำที่เราสามารถจะ explore ร่วมกับเวียดนามได้ต่อไปอีกมากแล้วก็ผมเชื่อว่าเขามี potential ที่จะโตต่อเรื่องที่จะทำให้เขาสะดุดนิดนึงก่อนหน้านี้ต้นปีนี้เองด้วยซ้ำเมื่อปีที่แล้วทั้งปีเขาได้รับคำชมเชยมากพอเดือนปลายเดือนเมษาขึ้นต้นเดือนพฤษภาเขาก็เดี้ยงเหมือนกับเราเจอ
ครับผม
Delta variant เข้าไปก็ตอนนี้ก็เขาก็พยายามจะกลับมาควบคุมให้ได้อีกทีหนึ่งครับแต่เชื่อว่ากระทบเศรษฐกิจบ้างแน่ๆ
ครับผมเมื่อกี้ท่านกงสุลบอกว่าคนเวียดนามค่อนข้างจะรักเมืองไทยชอบสินค้าไทยนะฮะตอนนี้ถ้าผมเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากส่งของไปขายที่เวียดนามเนี่ยผมควรจะส่งอะไรไปขายดีครับถึงจะทำมาค้าขึ้นที่สุดครับ
ผมคิดว่า ส่งมาได้หลายอย่างแต่ผมได้เรียนไว้แล้วว่าอาจจะต้อง ศึกษา กฎระเบียบ กฎหมายและการตีความของกฎหมายของเวียดนามซึ่งอาจจะผันแปรแปรเปลี่ยนไปได้ซึ่งอันนี้สถานกงสุลใหญ่ไทยก็ยินดีรับใช้นะฮะ
ครับ
เรามีสำนักงานการของกระทรวงพาณิชย์สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศมาจากกระทรวงพาณิชย์ไทยมันนั่งอยู่ในทีมผมที่นครโฮจิมินห์นี้ด้วยก็ยินดีรับใช้เรามีสมาคมนักธุรกิจไทยในเวียดนามซึ่งประกอบด้วยนักธุรกิจที่หลายท่านก็เฮียทั้งหลายผู้อาวุโสทั้งหลายก็อยู่ในเวียดนามมาเป็น10 ปีเป็นหลายสิบปีก็ยินดีที่จะแบ่งปันประสบการณ์ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ การเข้ามาแท็บก็ควรจะดีแต่ถามว่ามา เอาอะไรมาขายดีเนี่ยผมก็คิดว่าไลฟ์สไตล์ได้ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย สินค้าขนมขบเคี้ยวได้ เครื่องสำอางได้ สินค้าไลฟ์สไตล์ได้ เสื้อผ้าได้เขามีภาพอยู่ว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่คุณภาพดีและราคายุติธรรม เขาจะพบเขาจะรู้สึกว่าสินค้าของประเทศอื่นบางประเทศอาจจะก๊อปหรืออาจจะ มันคุณภาพไม่ดีในขณะที่สินค้าไทยนั้นโอเคแต่ว่าก็มีหลายอันฮะผมเข้าใจว่าในแง่ของ อะไรล่ะไอที
ครับ
ก็เข้ามาบ้างแล้วเหมือนกันนะฮะมีแต่ก่อนนี้ก็จะมีเรื่องของถ้าไม่ใช่สินค้าก็เป็นเรื่องของการไปท่องเที่ยวที่เมืองไทย ที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวทางสำนักงานพาณิชย์เนี่ยเขาเคยโปรโมท HoReCa คือสินค้าที่เกี่ยวกับกลุ่ม hotel restaurant caterer ของไทยซึ่งก็สามารถที่มาได้ตั้งแต่ ผลิตภัณฑ์ Tupperware พลาสติก อะไรต่างๆนานาเครื่อง amenities ในโรงแรมเราก็ทำขายเขาได้แต่ตอนนี้ก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่งกระทบไปถึงโฮเรกาด้วยเนี่ยก็ถูกกระทบจากโควิดพอสมควรนะครับผมก็คิดว่านั่นน่าจะเป็นอะไรที่สามารถที่จะ ส่งมาขายได้นะครับ
ครับผม เราเหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีนะครับคุยอีกสัก2ข้อนะฮะ <laughs> เวลาผ่านไปเร็วมาก
<laughs> ครับ เวลาผ่านไปเร็วมากครับ
ครับผม เรามีที่นั่นเรามีสมาคมคนเวียดนามในไทย
ครับ
ถูกใช่ไหมฮะ
มีครับสมาคม ผมเล่า
ครับ
สั้นๆก็แล้วกันเวลาก็ค่อนข้างจะน้อยเรามีอย่างที่ผมเรียนแล้วคือสมาคมนักธุรกิจไทยในเวียดนามอันนี้เป็นที่รวมของชาวไทยที่เป็นนักธุรกิจภาคเอกชนไทยในเวียดนามตั้งมาแล้ว22 ปีแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดีมากของสถานทูตไทยสถานกงสุลใหญ่ไทย และราชการไทย ช่วยกันทำงานนะครับ นั่นคือฝั่งไทยฝั่งเวียดนามที่คนทรงกรดหมายถึงเนี่ยผมเห็นจะต้องเท้าความว่ามันก็มี คนเวียดนามไปอยู่เมืองไทยนานมากแล้วนะฮะตั้งแต่ยุคองค์เชียงสือเป็นอย่างน้อยรัชกาลที่1นู่นแหละแล้วก็มีไปหลายระลอก
ครับผม
ไปหลายระลอกมากส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ยังอยู่ในเมืองไทยจนกระทั่งเป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามไปแล้วเราทราบว่าสกลนคร หมูยอแหนมเนือง
ครับ
ก๋วยจั๊บยวนอะไร ที่ขอนแก่นสกลนครอุดรธานีหลายจังหวัดมุกดาหารนั่นก็มีคนไทยที่จริงแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายายบรรพบุรุษมาจากเมืองไทยบัดนี้รุ่นถึงรุ่นนี้ก็เป็นคนไทยได้รับสัญชาติไทยไปหมดแล้วนั่นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือคนเวียดนาม
ครับ
ที่ก็คือกลุ่มเดียวกับกลุ่มแรกนี่แหละแต่เผอิญปีประมาณพ.ศ. 2500 2501 2502 34 แถวแถวช่วงนั้นเนี่ยก่อนผู้ใหญ่ลี 2508 หน่อยหนึ่งนะฮะก็มีการ เดินทางกลับมายังประเทศไทยกลับจากประเทศไทยกลับมายังประเทศเวียดนาม
ครับ
กลับมา60 ปีแล้ว 50-60 ปีแล้ว ก็มีการส่งกลับกันมาแล้วก็กลุ่มที่คุณลุงคุณป้าชาวเวียดเกี่ยวที่เคยอยู่เมืองไทยเหล่านี้ก็ยังคิดถึงเมืองไทยแล้วก็รวมตัวกันเป็นสมาคมชาวเวียดนามที่อดีตเคยอยู่ที่ไทยและลาวแล้วก็ยังพูดภาษาไทยได้ร้องเพลงสุเทพร้องเพลงชรินทร์นันทนากรก้านแก้วสุพรรณพูดภาษาไทยทานอาหารไทยและชอบรำวงเป็นที่สุดและท่านกลับมาตอนช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังก่อร่างสร้างประเทศก็ได้ช่วย
ครับ ครับ
ทำงานหลายอย่างกับเวียดนามแต่ตอนนี้เกษียณหมดแล้วแต่ก็เป็นคนที่ยังสืบต่อความรักในเมืองไทยแล้วก็ติดต่อกับญาติพี่น้องซึ่งก็คือสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามในเมืองไทยเพราะที่จริงเขาเป็นญาติกันนั่นแหละแต่แยกกันเป็นสองส่วนนั่นก็เป็นเรื่องที่พูดถึงครับ
ครับผม อาครับผมอีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้ทราบว่าภาษาไทยเป็นวิชาที่ยอดฮิตมากนะครับเด็กในมหาวิทยาลัยเนี่ยชอบเรียนกันมากนะครับผมทำไมเขาถึง
ครับ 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 ครับ
อยากเรียนภาษาไทยกันครับ
ผมคิดว่ามีหลายประเด็นเรื่องที่หนึ่งก็คือศักยภาพทางเศรษฐกิจเพราะว่าคนไทยบริษัทไทยมาตั้งอยู่เยอะแล้วก็มี ลงทุนเป็นอันดับที่8 9อันดับที่9ของเวียดนามอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยเขาเรียนรู้ภาษาไทยจบมาเขาก็รู้ว่าเขาไม่มีงานทำสองผมคิดว่าสิ่งที่เรียกว่า soft power อำนาจละมุนของเราเนี่ยมันเก่งมากจริงๆในเรื่องของหนังละครไทย ละครโทรทัศน์หนังไทยเพลงไทยเอาตอนที่สมัยบุพเพสันนิวาสเนี่ยคน ดูบุพเพสันนิวาสทั้งเมืองเวียดนามเลยนะฮะนี่พวกเขาตื่นเขาฟังเพลงไทยเขารู้จักนักศิลปินไทยคนรุ่นใหม่คนที่ดูทีวีเนี่ยต่อไปอีกขั้นหนึ่งเขาก็อยากจะ ฟังให้รู้เรื่องจากต้นฉบับไม่ต้องแปลเขาก็เลยสนใจมาเรียนภาษาไทยแล้วก็เลยมาเรียนภาษาไทยด้วยสนใจไปเรียนแล้วก็ไปเที่ยวเมืองไทยตอนนี้ยังเที่ยวกันได้อยู่
ครับ
ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกรักเมืองไทยแล้วก็เราก็มีทางกระทรวงต่างประเทศไทยได้ส่งอาสาสมัครเพื่อนไทยมาสอนประมาณสัก ผมคิดว่า20 ปีแล้วนะมั้งที่ ส่งอาสาสมัครเพื่อนไทยมาสอนภาษาไทยในมหาวิทยาลัยในเวียดนาม 2-3 มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยดานังมหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นครโฮจิมินห์และก็รู้สึกมหาวิทยาลัยฮานอยทางเหนืออีกด้วยก็ทำให้ยิ่งมีความนิยมไทยมากขึ้นครับ
ครับผม น่าเสียดายนะฮะที่วันนี้เวลารายการของเราหมดลงแล้วนะฮะเลยอาจจะพูดคุยกันได้แค่คำถามแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีอีกเรื่องราวอีกมากมายที่ให้คุยกันต่อคงต้องคุยกับท่านกงสุลท่านต่อไปที่จะมาประจำการแทนท่านกงสุลนะครับผม ครับผมวันนี้อย่างน้อยผมว่าเราก็คงได้ทราบว่า
ครับ
ท่ามกลางการแข่งขันระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยเราก็เห็นความร่วมมือมากมายนะครับเห็นโอกาสแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเวียดนามเขาพัฒนาประเทศอย่างไรนะครับซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับผมเอาละครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ ผมต้องขอบคุณท่านกงสุลใหญ่มากนะครับผมครับ
ขอบคุณครับคุณทรงกรดครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ผม สวัสดีครับงั้นพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud.co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์